พร้อม ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น
ต่อไปนี้เชิญรับชมการแสดงของหมู่ 4 กอง 3 เชิญรับชมค่ะ
มันนิมนต์ว่ะ
นิมนต์ไปตี้โต๊ะ
อ้าว ศีลฮับปอนเน่อหมู่เฮาเน่อ
พนมมือเน่อพี่น้องศรัทธา เอวังโหนตุ อาดีใจ๋ วันนี้ก็หาเป๋นวันดี เป๋นวันอันประเสริฐล้ำเลิศแต่วันตังหลาย บัดนี้หมายมีมูลศรัทธา มาตานผ้าป่าขอหื้ออยู่ดีสบายมีความสุข ความเจริญ ยังกำมาลาปาริทุกตัดไว้ทุกข้อทุกประก๋านว่า ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ปะระมัง สุขัง
สิจะบวชหลายพรรษากั๋นได้
คำคมนะครับ อยากรวยให้ทำทาน อยากอยู่นานให้ทำบุญ โอ้ หวานเจี๊ยบ ธัมโม
ปันปอนรอบนี้กะ อ่ะ ปี้หนาน อ่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าตุ๊ลุง
อยากรวยให้ทำบุญ อยากได้บุญให้ทำทาน
โอ้ย หวานเจี๊ยบ